สวัสดีครับมหาเชฟ Channel นะครับ วันนี้ผมรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับตมนะครับ ห้า ประโยคคำถาม และคำตอบที่สั้นกระทัดรัดที่สุดสำหรับตมนะครับ ขอแถมให้ สอง ประโยคก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานทั่วไป ก็คือก่อนที่คุณจะมาถึงด่านตมเขาก็จะต้องถามหาพาสปอร์ตของคุณก่อนแล้วครับ เขาจะถามว่า passport please ก็คือถามหาพาสปอร์ตคุณอยู่ไหน คุณก็ยื่นให้เลยนะครับ Here you are นี่ไงครับ ทักถามว่าคุณชื่ออะไรนะครับ What is your name? What is your name? หรือ name please นะครับ เขาถามว่าคุณชื่ออะไร คุณก็ตอบไปตามพาสปอร์ตของคุณแหละนะครับ ชื่อสุนิสา ชื่อปาวิทย์ ชื่อปายุทธก็พูดไปนะครับห้าประโยคคำถามที่ตมถามบ่อยที่สุด ประโยคที่หนึ่งนะครับก็คือ What's the purpose of your visit? What's the purpose of your visit? นะครับ จุดประสงค์หรือจุดมุ่งหมายที่คุณมาที่นี่คืออะไรนะครับ คุณก็ตอบสั้นๆง่ายๆไปเลยนะครับว่า traveling นะครับ เติม ing เข้าไปมันก็บอกแล้วว่ามาท่องเที่ยวนะครับ traveling หรือ working การทำงานนะครับ หรือ visiting ก็คือการเยี่ยมเยียนนะครับ family visiting มาเยี่ยมเยียนครอบครัวอย่างนี้ ตอบพยายามตอบสั้นๆให้กระทัดรัดนะครับ เขาก็เข้าใจแล้วนะครับ ประโยคที่สองนะครับ It is your first time here. It is your first time here นะครับ นี่เป็นครั้งแรกของคุณหรือเปล่านะครับ คุณมาที่นี่ครั้งแรกหรือเปล่า นี่เป็นครั้งแรกของคุณไหมนะครับ ถ้ามาครั้งแรกก็คือตอบเลยครับว่า yes first time นะครับ first time ไปเลยนะครับ คือตอบคำว่า yes เฉยๆก็ได้นะครับ ถ้าไม่ใช่ก็คำว่า no second time นะครับ หรือ third time ก็พูดไปนะครับ ประโยคที่สามก็คือ Are you here alone? Are you here alone? Are you here alone? คุณมาที่นี่คนเดียวหรือเปล่า คุณมาที่นี่คนเดียวไหมนะครับคำว่า alone ก็คือคนเดียวนะครับ ถ้าใช่ก็คือว่า yes yes traveling alone ฉันมาที่นี่คนเดียว ฉันมาเที่ยวคนเดียวนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็บอกว่า no I am with my friend. I am with my family ก็ตอบให้มันสั้นๆกระชับรัดอย่างนี้นะครับ จะได้ง่ายนะครับ ประโยคที่สี่นะครับ What's your occupation? งานของคุณคืออะไรนะครับ คุณก็เตรียมเอกสารเลยนะว่าว่า I am student. I am a teacher. I'm teacher.
I'm working in Korea นะถ้ามาเกาหลีนะครับ ตอบสั้นๆง่ายๆอย่างนี้นะครับ ที่ห้านะครับที่ถามบ่อยก็คือประโยคสุดท้ายนะครับ เขาจะถามว่าคุณพักอยู่ที่ไหนนะครับ Where will you be staying? Where will you be staying? คุณพักอยู่ที่ไหน คุณก็ตอบชื่อโรงแรม หรือชื่อที่พักของคุณเลยนะครับ I will be staying at the Hamilton Hotel หรืออะไรก็แล้ว Here you are ก็คือยื่นเอกสารให้เขาเลยนะครับ ว่านี่คือหลักฐานการจองที่พักโรงแรมของฉัน ประมาณนี้นะครับ ผมเชื่อว่าถ้าคุณเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็ซักซ้อมในการพูด ตั้งใจฟังประโยคคำถามจับใจความได้ คุณผมเชื่อว่าคุณก็สามารถที่จะตอบคำถามของตมได้ไม่ยากนะครับ เขาก็จะคลายข้อสงสัย เราก็บอกกันเกินเขาตมเกาหลีว่า หรือประเทศอื่นที่คุณจะไปว่า I can speak English little bit แค่นี้เขาก็เข้าใจแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีในการตอบคำถามตมแล้วก็ผ่านไปได้อย่างง่ายดายนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ช่องมหาเชฟ แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ